เลี้ยวเข้าไปหน่อยก็จะเว้นเว้นว่างไว้ห้าร้อยเมตร ก็เลยจะเข้าสู่ถนนได้ที่สูงสุด
ตรงนี้ก็เลยจะเหลือพื้นที่ตรงนี้ จากนั้นพอสร้างตรงนี้ไปแล้ว
นะครับ ก็คิดว่าถ้ามาทางถึงเราก็ คาดว่าผ่านเขื่อนเจ้าพระยาก็คงไม่ไม่น่าจะเกินพันห้าถ้าไม่ไม่มีฝนมาเติมนะครับนายครับ
อืม
น่าจะได้อีกถึงเมตรสามสิบครับ
เพราะฉะนั้นปัญหาที่เราคุยกันเมื่อเมื่อเช้าเนี่ย
เอาน้ำเข้าไม่ได้เต็มที่แต่เราก็พยายามที่จะเอาเข้าอยู่แต่ไม่ให้ไม่ให้
แล้วมันต้องต้องละเอียดค่อนข้างมากอ่ะใช่ไหมเพราะแต่ที่
ครับใช่ครับนายครับ
นี้ทำช่วงล่างอยู่พอน้ำขึ้นมาก็มิดเลย ครับเขื่อนจะเป็นแบบสองชั้น
ของเรายังไม่มีแล้วคิดว่าน่าจะไม่มีใช่ไหมมีไหม
ครับครับ
ท่วมครับ คนที่นี่ไม่กังวลครับ ดูแล้วมี มีแนวมีอะไรดีกว่าแต่ก่อนเยอะครับ
เออ นั่นน่ะดิเหมือนกันเลยเนี่ย ครับ
กังวลว่าว่าไม่มีเครื่องสูบน้ำออกครับ
น้ำมันจะขังครับ
คือเวลาน้ำจากนอกไหลลงมา
ห่วงไอ้ที่ทางไอ้คลองซอยนี่
คือบางช่วงชาวบ้านก็ขับมาก่อนแต่เราเราสั่งให้ประชาสัมพันธ์
ทำไม ใครที่บ้านนี้เหรอ ทางบ่อทรายนี่ผมไม่ให้ที่
คือ พอทำธุรกิจแล้วตอนไปขอส่วนใหญ่ก็จะไม่ไม่ค่อยให้
น้ำท่วมขึ้นมาเนี่ยคุณก็ทำอะไรไม่ได้อยู่แล้ว
ครับครับ
ถูกไหม
ทรายทุกวันถ้าเราไปเบรกเขาก็ก็ต้องมีน้ำ
ข้างบนมันมี
ข้างบนครับได้
แน่ดิ
แล้วก็มาเลี้ยวนี่ครับ
เนี่ยเนี่ยบ้าน
บ่อทราย
ก็หลังหลังนี้อยู่
บ้านบ้านหลังนี้ครับเนี่ยบ้านหลังสีฟ้านี่ครับ
ขาว
อ๋อ
นี่สีฟ้านี่ครับหลังสีเขียวนี่ครับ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 ลองตรงนี้ครับ
นี่ อ๋อโอเค
เรายืนอยู่กลางสะพานครับ ที่เขากังวลว่ามันน้ำน้ำมันจะเข้า
ครับท่านว่าครับ วันนี้จากการที่ได้มาสำรวจดูที่คลองโผงเผงสถานการณ์เป็นไงบ้างครับ
ก็สถานการณ์ก็คิดว่าอยู่ในวิสัยที่ทาง ทางชาวบ้านเนี่ยก็ไม่ได้ประสบปัญหาเรื่องน้ำ ยกเว้นว่าจะเกิดกรณีมรสุมมาสามสี่ลูกหนักๆติดต่อนะแต่ว่าเท่าที่ประเมินตอนนี้ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร เพียงแต่ว่าเป็นห่วง คือน้ำตอนนี้ปริมาณน้ำเนี่ยที่ที่ยังไม่มากนักเนี่ย ก็ไหลไปเรื่อยๆโดยไม่ได้ถูกการกักเก็บไว้ นั้นถ้ามีโอกาสในการกักเก็บไว้โดยชลประทานเนี่ยประสานงานกับพื้นที่ต่างๆเนี่ย ก็น่าจะเป็นการช่วยเหลือเกษตรกรในระยะยาวได้
แล้วในส่วนของ กำแพงกั้นที่เป็นฟันหลอๆอยู่สองสามแห่งเนี่ย ตอนนี้เราได้ประสานกับทางชลประทานหรือทางโยธายังไงบ้างครับ
ก็ก็คงต้องอาศัยทางท่านโยธาฮะแบบเบิบอะไรต่างๆเนี่ยคงต้องประสานเพราะว่า มี พูดง่ายๆมีมีคนที่ ประสบปัญหาความเดือดร้อนจากการที่กรณีที่เป็นเป็นฟันหลอหรือสร้างได้ไม่ครบได้ครบถ้วนเนี่ย ก็จะมีหลากหลายรูปแบบจะเอาตามใจคนทุกคนเป็นไปไม่ได้แต่ว่าทำไงให้เกิดประโยชน์สูงสุดเดี๋ยวทางทางท่านโยธาเนี่ย ครับจะไปดูแลก่อนจะออกแบบเพื่อสนองความต้องการของคนหมู่มากไม่ได้ทั้งหมดนะต้องยืนยันว่าเฮ้ยคนนั้นก็จะเอาแบบนั้นคนนั้นก็จะเอาแบบนี้อีกคนนึงก็ยีแบบนึงโอ้โหไม่งั้นถ้าตามใจทุกคนเนี่ย ไอ้ผนังกั้นน้ำที่เราจะสร้างขึ้นเนี่ยทำไม่ได้เลย มันต้องต้องต้องตัดใจว่าได้อย่างเสียอย่างพูดง่ายๆแต่ว่ามันจะแก้ปัญหาน้ำท่วมในระยะยาวได้